36 ครับ ข้อนี้ให้กราฟความเข้มข้นของเอทิลีนมาครับ เอทิลีนเนี่ยพอพูดถึงครับ เราก็นึกถึงผลของมันใช่ไหมครับ ที่ทำให้ใบและดอกหลุดร่วงครับ แล้วทำให้ผลไม้เนี่ยสุกนะครับ อันนี้นะคือหน้าที่หลักของเอทิลีนครับ จะเห็นครับว่าในกราฟเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งครับที่เอทิลีนพุ่งนะครับจนถึงจุด peak เลยครับ จุดนี้เนี่ยน่าจะเพียงพอครับสำหรับการทำให้ผลไม้มีการสุกขึ้นนะครับ พอผลไม้เนี่ยครับสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยตามธรรมชาติครับ ปริมาณเอทิลีนเนี่ยก็จะค่อยลดลงครับเป็นช่วง D ช่วงนี้นะ เขาถามครับว่าช่วง D นะครับผลไม้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรโอเคครับ หลายคนเนี่ยจะเลือกตอบ choice แรกนะครับ ก็คือมีการชะลอการสุกของผล อันนี้จะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผลเนี่ยครับมันสุกไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าเอทิลีนมีการขึ้นจุด peak ตรงนี้ใช่ไหมขึ้นถึงจุดที่สูงมากๆตรงนี้ครับ แสดงว่ามันน่าจะมีการทำหน้าที่ในการทำให้ผลไม้เนี่ยสุกไปเรียบร้อยแล้วครับ จะไม่มีการชะลอนะครับโอเคนะ ถ้าจะบอกว่าชะลอการสุกของผลไม้เนี่ยก็คือ อาจจะขึ้นไปได้นิดนึงครับไม่ถึงจุด peak แล้วก็ร่วงลงมาอย่างรวดเร็วแบบนี้ครับ อันนี้เนี่ยเรียกว่ามีการชะลอการสุกของผลครับ อาจจะมีการยับยั้งนะครับ ไม่ให้เอทิลีนเนี่ยเข้มข้นเกินไป อย่างเงี้ยเรียกว่าชะลอการสุกครับ แต่กราฟนี้คือเอทิลีนเนี่ยไม่ได้ถูกยับยั้งนะครับ มันขึ้นไปเรื่อยๆครับจนถึงจุดที่เป็นจุด peak ของมันแล้วค่อยร่วงลงมาครับ อย่างนี้แสดงว่าผลไม้เนี่ยอาจจะสุกไปแล้วก็ได้ครับ จากผลของเอทิลีนนะ เราก็ต้องมาดูครับว่าช่วง D เนี่ยมันคือช่วงที่ผลไม้สุกไปเรียบร้อยแล้วครับ ผลไม้ที่สุกไปแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ จะมีการเปลี่ยนแป้งครับให้กลายเป็นน้ำตาลได้ครับ จะตรงกับ choice ที่ 2 มากกว่าครับโอเคไหมข้อนี้ก็มีจุดหลอกนิดนึงนะครับ เวลาใครเนี่ยนึกถึงเอทิลีนก็นึกถึงการสุกของผลครับ ก็จะตอบข้อ 1 ไปใช่ไหมแต่จริงไม่ใช่นะครับ ข้อนี้ผลเนี่ยมันสุกไปเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องมีการชะลอนะ เราต้องดูครับว่าหลังจากที่ผลสุกไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาภายในผลครับ ก็คือผลเนี่ยครับเวลามันสุกแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนแป้งนะครับให้เป็นน้ำตาลครับ ดังนั้นพอผลสุกเนี่ยปริมาณน้ำตาลในผลก็ควรจะสูงขึ้นนะ